ช่างมันไปเลยคนที่เขาไม่ให้สถานะไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะ เพราะว่าอะไรต้องบอกว่ารักครั้งใหม่จะมีคนมาให้เลือก คุณมีคุณค่ามากกว่านั้นคุณมีคุณงามความดีมีความสำคัญนะแล้วก็มีคุณค่ามากกว่าที่จะต้องมารอความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่าง ต้องบอกว่าใครที่ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณใครที่ไม่ให้สถานะกับคุณใครที่ทิ้งคุณไปใครที่ไม่เลือกไม่ใส่ใจในตัวคุณแล้วเดินออกมาจากชีวิตคุณ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่างมันค่ะ ปล่อยเขาไปนะ ขอบคุณเขาไปขอบใจเขาไปเพราะว่ารักครั้งใหม่จะทำให้คุณชีวิตสดใสกว่าเดิม มีโอกาสจะได้เจอรักครั้งใหม่ที่รักครั้งใหม่ต้องบอกเลยนะเป็นสายเปย์สายทุ่มเทสายทุ่มทุน มีโอกาสว่ารักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นสายเปย์เขาจะมาสนับสนุน support ช่วยเหลือเต็มที่กับคุณทุกอย่าง อยากได้เดือนเหรอเอาสิอยากได้ดาวเหรอเอาสินะ อยากได้เดือนอยากได้ดาวอยากได้อะไรเขาก็จะไปคว้ามาหามาให้คุณนะมีโอกาสว่ารักครั้งใหม่จะแซ่บกว่าดีกว่าสุขล้นหัวใจมากกว่า จะได้เจอคนที่เอาอกเอาใจและทุ่มทุนทุ่มเทเปย์เต็มที่ให้กับคุณ รักครั้งใหม่ของคุณจะมาทำให้คุณสดใสสดชื่นแจ่มใส รักครั้งใหม่ของคุณจะเอา ทำให้ชีวิตของคุณเบิกบานหัวใจรักครั้งใหม่ของคุณจะทำให้คุณ happy มีความสุขและดีงาม ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคนดีหากเจอนะความรักที่ไม่ชัดเจนคนนี้ไม่ให้สถานะนะไม่ให้ความชัดเจนไม่เลือกคุณนะไม่สนใจใยดีคุณไม่ให้คุณมาเป็นอันดับหนึ่งหรือไม่ให้ความชัดเจนกับคุณสักทีนะ มีความขมุกขมัวมีความไม่ชัดเจนนะหรือเอาแต่ใจนะไม่ตามใจคุณไม่ฟังความคิดเห็นของคุณบ้างไม่คิดจะปรับเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อคุณแล้วก็ทิ้งคุณไปเดินออกจากชีวิตคุณต้องบอกเลยช่างเขา เพราะว่ารักครั้งใหม่จะดีกับเรามากกว่า รักครั้งใหม่จะมาเปย์มาทุ่มเทให้กับคุณมาทำให้คุณ happy มีความสุขอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้สิ่งใดเขาเปย์ให้สม่ำเสมออยากได้เวลาหรอเขาก็จะเปย์ให้คุณเวลาของคุณมันจะเป็นเวลาของเขามันจะเป็นของคุณมาเป็นอันดับหนึ่ง เขาจะเห็นความสำคัญของคุณเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วก็จะดูแล take care เอาใจใส่คุณอย่างเต็มที่จะไม่ให้คุณมีคำว่าไม่ชัดเจน ความรักครั้งต่อไปความรักครั้งใหม่จะมีแต่ความชัดเจน ใครรักคำนายอย่าลืมพิมพ์คำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แสดงว่าคุณมีโอกาสจะได้เจอความรักใหม่ๆที่ดีกว่านะและเผลอๆในวันที่คุณได้รับสิ่งดีๆมีคนรักดีๆคนเก่าอาจจะเสียดายขึ้นมาสมนั้นหน้าคนหนา โอเคโอเคใครรักคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปนะคะเพื่อยืนยันรับความรักดีๆของคุณ